มีเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเออคิดคิดดูแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ คือยุคนี้เนี่ยเสียงที่เราได้ยินกันบางทีเอ่ออาจจะไม่ใช่เสียงคนจริง ๆ ก็ได้นะ
ใช่เลยครับ
อาจจะเป็น เอ ไอ สร้างขึ้นมาหมดเลย แบบเหมือนจนน่ากลัว
ครับ มันเป็นอะไรที่เอ่อท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเยอะเลยนะ เพราะเสียงเนี่ยปกติเราก็ใช้ยืนยันตัวตนกันใช่ไหมครับ หรืออย่างน้อยก็เออเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องมือสร้างเรื่องเข้าใจผิด หรือแบบหลอกกันได้เนียนๆเลย
อืม ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย โดยดูข้อมูลจากเอ่อข้อความบางส่วนของ SIREN เสียง เอ ไอ ลวงโลกและสงครามข้อมูล ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแหละว่าไอ้เทคโนโลยีโคลนเสียงด้วย เอ ไอ เนี่ย มันถูกเอาไปใช้ยังไงบ้าง ตั้งแต่แบบหลอกเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปจนถึงระดับที่แบบโหเป็นเครื่องมือในสงครามข้อมูลเลย โดยเฉพาะโครงการที่ชื่อ SIREN เนี่ยค่ะ
ครับ ไอ้เรื่อง SIREN เนี่ยมันเริ่มดังจริง ๆ ก็ตอนกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนั้นหน่วยข่าวกรองยุโรปก็ไปเจอคลิปเสียงอันหนึงใน Telegram เป็นเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ ฟังแล้วแบบโห มาจากค่ายแรงงานในเมียนมาแน่ ๆ อะไรแบบนี้
ฟังดูแย่เลยนะคะ ต้องรีบช่วยเลยสิ
ใช่ ตอนแรกก็คิดงั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าเออพอไปเช็คทางเทคนิคจริง ๆ จังๆ กลายเป็นว่าเสียงนั้นน่ะ เอ ไอ สร้างขึ้นมาหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ จริงเหรอคะ เอ ไอ ล้วนๆเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่ใช่เสียงคนจริงเลยสักนิดเดียว เรื่องนี้เลยเป็นข่าวใหญ่เลย แล้วโครงการเบื้องหลังเนี่ยก็เลยได้ชื่อรหัสว่า SIREN ก็ตามชื่อนางเงือกในตำนานกรีกนั่นแหละครับ ที่ใช้เสียงล่อลวงคน
โห ชื่อเขาก็บอกเลยนะว่าใช้เสียงล่อลวง อืม งั้นเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ เริ่มจากเทคโนโลยีก่อนเลย บทที่หนึ่งของแหล่งข้อมูลเรา เสียงที่ไม่มีตัวตน เขาพูดถึง voice cloning การโคลนเสียง
ครับ เทคโนโลยีนี้คือต้องบอกว่ามันไปไกลมากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ โดยเฉพาะพวก generative เอ ไอ เนี่ย มันเรียนรู้ได้เก่งมาก มันสามารถเลียนแบบหรือที่เราเรียกว่าโคลนเสียงใครก็ได้ ให้เหมือนต้นฉบับแบบเอ่อแทบจะแยกไม่ออกเลย โดยใช้เสียงตัวอย่างจริง ๆ แค่นิดเดียวเองนะ ไม่กี่วินาที
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ แค่เสียงพูดไม่กี่วินาทีเนี่ยนะ โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลย มันจะเหมือนได้ขนาดนั้นจริงเหรอคะ นี่ถ้าเราคุยโทรศัพท์ หรือมีคลิปเสียงหลุดไปสั้นๆ ก็คือเสร็จเลย โดนเอาไปทำเสียงปลอมได้เลย
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ แล้วที่น่ากังวลกว่าคืออะไรรู้ไหมครับ เทคโนโลยีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว ไม่ได้อยู่ในห้องแลบแล้ว บริษัทเทคหลายที่เลย ทั้งจีน รัสเซีย อเมริกา เขาก็มีซอฟต์แวร์แบบนี้ขายกันแล้ว คือโอเค มันมีประโยชน์ด้านบันเทิง หรือช่วยอำนวยความสะดวกอะไรก็ว่าไป แต่ในมุมมืดพวกเครือข่ายอาชญากรรม พวกศูนย์สแกมต่างๆ เนี่ยเขาก็เอาไปใช้กันเยอะแล้วครับ
ในแหล่งข้อมูลมีเคสหนึ่งฟังแล้วแบบสะเทือนใจมากเลยค่ะ เหยื่อคนฮ่องกงเสียเงินไปตั้ง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาเล่าว่าคุยโทรศัพท์ได้ยินเสียงที่เชื่อหมดใจเลยว่าเป็นลูกชาย แต่สุดท้ายมารู้ว่านั่นมันเสียง เอ ไอ สังเคราะห์ขึ้นมาหมดเลย โห มันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ น่ากลัวจัง
นั่นแหละครับ คือผลกระทบระดับบุคคลที่เราเห็นชัดๆ เลย แต่ว่าไอ้ Project SIREN เนี่ย สิ่งที่เขาทำหรือถูกสงสัยว่าทำอยู่นะครับ มันไปไกลกว่านั้นเยอะ ตามที่บทที่ สอง เขาว่าไว้จากหลอกเงินสู่สงครามข้อมูล คือมันไม่ใช่แค่เครื่องมือโกงเงินแล้ว แต่มันถูกอัปเกรดเป็นอาวุธทางจิตวิทยาไปแล้ว
อาวุธทางจิตวิทยา คำนี้ฟังดูน่ากลัวจัง ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไง
ครับ คือมีองค์กรสืบสวนระหว่างประเทศเขาให้ข้อมูลมาว่าเอ่อพบการใช้เสียงปลอมของคนดัง ๆ นะ เช่น นักการเมือง นักการทูต ผู้บริหารบริษัทใหญ่ ๆ เอาเสียงพวกเขาไปสร้างคลิปเสียงปลอม หรือบางทีก็เป็นบทสนทนาปลอมๆเลย แล้วก็เอาไปปล่อย โดยเฉพาะช่วงที่สังคมกำลังอ่อนไหวหรือมีวิกฤตอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เป้าหมายก็คือสร้างความปั่นป่วนทำให้คนสับสน หรือเข้าใจผิดในสถานการณ์สำคัญถึงคะ
ใช่เลยครับ เพื่อสร้างความตื่นตระหนกทำให้คนไม่เชื่อถือบุคคลหรือสถาบันนั้นๆ หรือแม้กระทั่งแบบชี้นำความคิดคน ลองนึกภาพดูสิครับ เสียงปลอมของผู้นำประเทศประกาศข่าวร้ายที่ไม่จริง หรือเสียงผบทหาร สั่งอะไรแปลกๆ ตอนสถานการณ์ตึงเครียด โห ผลกระทบมันมหาศาลเลยนะ
แล้วที่โยงไปถึงสงครามข้อมูลล่ะคะ มันเกี่ยวกันยังไง
มีรายงานจากบางประเทศครับว่าช่วงเลือกตั้งเนี่ยมีการใช้เทคนิคนี้เลย สร้างเสียงปลอม ปล่อยข่าวโจมตีทำลายชื่อเสียงคู่แข่งทางการเมืองแบบเนียนๆ เขาเลยเรียกกันว่าเป็นสงครามเสียง voice warfare รูปแบบใหม่ คือมันไม่มีเสียงปืนหรอกครับ แต่ไอ้ข้อมูลเท็จที่มากับเสียงที่ฟังดูจริงจังเนี่ย มันทำลายความไว้ใจได้ไม่แพ้กันเลย บิดเบือนประชาธิปไตยได้เลย
โห ฟังแล้วน่ากังวลมากเลยค่ะ จากแค่หลอกเงินกลายเป็นเครื่องมือทำลายความน่าเชื่อถือระดับสังคมการเมืองได้เลย แล้วใครล่ะคะ ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตเสียงปลอมพวกนี้ บทที่ สาม โรงงานสร้างเสียงผีน่าจะมีคำตอบนะคะ
ครับ มีรายงานที่น่าสนใจจาก เอ็น จี โอ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เขาชี้เป้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการผลิตเสียง เอ ไอ แห่งหนึ่ง ซึ่งเอ่อเขาว่ากันว่าเชื่อมโยงกับเครือข่าย Prince Group เดิมที่เคยมีข่าวเรื่องศูนย์สแกมออนไลน์นั่นแหละครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอธุรกิจสแกมแบบเดิมโดนกวาดล้าง ก็ปรับตัวเปลี่ยนรูปแบบมาใช้ เอ ไอ แทนซับซ้อนขึ้นไปอีก
มีความเป็นไปได้แบบนั้นเลยครับ รายงานเขาบอกว่ามีการย้ายแรงงานบางส่วนจากศูนย์สแกมเดิม มาทำงานในส่วนที่เรียกว่า เอ ไอ Voice Farm หรือฟาร์มผลิตเสียง เอ ไอ หน้าที่หลักๆ ก็คือป้อนข้อมูลเสียง หรืออ่านสคริปต์ตามที่เขาสั่ง เพื่อให้ เอ ไอ มันเรียนรู้แล้วก็สร้างเสียงปลอมต่างๆ ขึ้นมา เอาไปใช้ในวิดีโอข่าวปลอม คลิปเสียงหลอกลวง หรือแคมเปญปั่นข้อมูลเท็จอื่น ๆ
นึกภาพตามแล้วมันคงไม่ใช่แค่คนนั่งอ่านสคริปต์ธรรมดาแล้วมั้งคะ
ซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ ในรายงานบรรยายสภาพข้างในว่าแบบมีไมโครโฟนดีๆ เป็นร้อยๆ ตัวเลยนะ ต่อกับระบบประมวลผล เอ ไอ ที่แบบทรงพลังมาก จำลองเสียงคนได้หลายภาษาเลย ไม่ใช่แค่ภาษาแถบนี้ แต่มีจีน อังกฤษ ไทย ลาว เขมรอื่น ๆ อีกเพียบ ที่สำคัญคือมันทำให้เสียงปลอมพวกนี้ข้ามพรมแดนได้โดยไม่มีสำเนียง คือสร้างเสียงให้เหมือนคนชาตินั้นๆ ได้เนียนมาก
โอ้โห เหมือนมีกองทัพนักพากย์ผี พูดได้ทุกภาษา รอรับคำสั่งเลยนะเนี่ย ในแหล่งข้อมูลมีคำพูดของอดีตแรงงานหญิงชาวเวียดนามคนหนึ่ง น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่า พวกเขาเรียกงานของเราว่านักพากย์ข่าวเงา แต่จริงๆ เราแค่สร้างเสียงที่ทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง ฟังแล้วก็แบบ เออ มันสะท้อนความรู้สึกขัดแย้งในใจของคนทำงานเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นประเด็นที่ซับซ้อนมาก ทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน ค้ามนุษย์ การใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด แต่ที่น่ากังวลไปอีกขั้นเลย และก็พูดถึงในบทที่ สี่ เสียงที่ไม่มีวันหายไป ก็คือไอ้ผลผลิตจากโรงงานเสียงผีพวกเนี้ยหรือไฟล์เสียง เอ ไอ ปลอมเนี่ย มันไม่ได้หายไปง่าย ๆ นะครับ ถึงแม้ต้นทางจะโดนทลาย หรือคลิปต้นฉบับจะโดนลบไปแล้วก็ตาม
หมายความว่ายังไงคะ ไฟล์เสียงพวกนี้มันยังวนเวียนอยู่ในเน็ตเหรอ
ถูกต้องครับ มันจะถูก Copy ถูกดัดแปลง Remix เอาไปใช้ซ้ำๆในแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งในรูปแบบคลิปวิดีโอใหม่ พอดแคสต์ปลอม หรือแม้แต่เสียงแจ้งเตือนสั้นๆ ในแอป คือมันแพร่กระจายแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ คล้ายๆ ไวรัสข้อมูลเลยครับ
มีตัวเลขจากหน่วยงานไซเบอร์ยุโรป น่าตกใจมากเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า เขาประเมินว่าเจอไฟล์เสียงปลอมที่ถูกสร้างแล้วก็ปล่อยออกมาในรอบปีเดียวเนี่ย มากกว่า สิบสอง ล้านไฟล์ โห สิบสอง ล้าน นี่มันมันเยอะมากเลยนะคะ
สิบสอง ล้านไฟล์นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ มันคือรอยร้าว สิบสอง ล้านจุดที่อาจจะเกิดกับความไว้วางใจในสังคมเราได้เลย แต่ละไฟล์คือความเป็นไปได้ที่จะกัดเซาะความสามารถของเราในการเชื่อสิ่งที่ได้ยิน และที่น่ากลัวสุดๆ คือ แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่า ด้วยเทคโนโลยีตอนนี้ เสียงปลอมบางไฟล์เนี่ยไม่มีทางแยกออกจากเสียงจริงได้อีกแล้ว
ไม่มีทางแยกออกได้เลย ประโยคนี้มันหนักจริง ๆ นะคะ มันทำให้คำพูดของศาสตราจารย์ด้าน เอ ไอ จากเคมบริดจ์ที่บอกว่า เรากำลังอยู่ในยุคที่หูหลอกเราได้พอๆกับตาเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยแล้ว แต่เป็นเรื่องจริงที่น่ากลัวมาก
ใช่ครับ เหมือนที่เราเคยตื่นตัวเรื่องภาพ Deepfake ที่หลอกตาเราใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวของเสียง Deepfake ที่หลอกหูเราบ้าง ซึ่งบางทีนะอาจจะอันตรายกว่าด้วยซ้ำ เพราะเรามักจะเอ๊ะกับภาพที่ดูแปลกๆ แต่เสียงที่ฟังดูธรรมชาติเนี่ยมันแทรกเข้ามาในความเชื่อเราได้ง่ายกว่าเยอะเลย
พอไล่เรียงมาทั้งหมดตั้งแต่ตัวเทคโนโลยีการเอาไปใช้ในทางที่ผิด แหล่งผลิตจนถึงการที่มันไม่หายไปไหนเนี่ย มันก็พาเรามาสู่ภาพรวมที่น่ากังวลอย่างที่บทสรุปเขาว่าไว้เลย โลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเสียงปลอม มันสะท้อนว่าเทคโนโลยีตอนนี้ทำให้การสร้างเสียงใหม่ที่เหมือนจริงเป๊ะ แต่เป็นของปลอมเนี่ยมันง่ายมากแล้วก็แทบจะไร้ขีดจำกัดเลย
ครับ ซึ่งมันก็ตั้งคำถามใหญ่กลับมาที่เราทุกคนเลยนะ ว่าในโลกแบบเนี้ยเราจะยังเชื่อเสียงที่เราได้ยินได้แค่ไหน เสียงคนใกล้ตัว เสียงผู้นำ หรือแม้แต่เสียงความคิดในหัวเราเอง ที่พยายามจะแยกแยะว่าอะไรจริง อะไรปลอม
อืม เสาหลักของความเชื่อเรื่องการได้ยินนี่มันกำลังสั่นคลอนอย่างแรงเลยนะคะ และเป้าหมายสูงสุดของ Project SIREN ที่เขาวิเคราะห์ไว้ก็น่ากลัวยิ่งกว่าอีก เขาบอกว่า Project SIREN ไม่ได้ต้องการแค่สร้างเสียง แต่มันต้องการใช้เสียงเหล่านั้นเพื่อสร้างความจริงชุดใหม่ขึ้นมา
ใช่เลยครับ มันคือความพยายามที่จะควบคุมการรับรู้หรือ perception management ของคนจำนวนมาก สร้างความจริงทางเลือก alternative reality ผ่านเครื่องมือที่ส่งพลังอย่างเสียงที่น่าเชื่อถือ ซึ่งอันนี้ถือเป็นเป้าหมายสำคัญอันหนึ่งเลยในสงครามข้อมูลยุคใหม่
เป็นสถานการณ์ที่ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ แล้วในฐานะคนธรรมดา หรือสังคมโดยรวมเนี่ย เราพอจะทำอะไรได้บ้างคะ เพื่อรับมือกับความท้าทายที่มองไม่เห็น แต่ได้ยินชัดแจ๋วนี้
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ ที่แหล่งข้อมูลเขาทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อ เมื่อหลักฐานทางเสียงมันน่าสงสัยไปหมดแล้ว สังคมก็อาจจะต้องปรับตัวครั้งใหญ่ เราอาจจะต้องเร่งพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ทักษะการฟังเชิงวิพากษ์หรือ critical listening ให้กลายเป็นทักษะพื้นฐานใหม่เลย คือต้องฟังอย่างตั้งคำถาม เช็คที่มา อย่าเพิ่งเชื่อทันที นอกจากนี้อาจจะต้องมีเอ่อระบบหรือเทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับการตรวจสอบยืนยันตัวตนทางเสียง ที่เหมือนซับซ้อนขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น เพื่อให้เราตามทันเทคโนโลยีปลอมแปลงที่มันไปเร็วเหลือเกินครับ
อืม บางทีการเริ่มต้นจากการที่เราตระหนักรู้ถึงปัญหานี้ แล้วก็ฝึกที่จะฟังอย่างมีสติมากขึ้น ชะลอการตัดสินใจ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แหล่ง อาจจะเป็นเกราะป้องกันเบื้องต้นที่ดีที่สุดที่เราพอจะสร้างได้ ในยุคที่แม้แต่เสียงที่คุ้นเคยที่สุดก็อาจจะไม่ใช่ของจริงแล้วก็ได้นะคะ